สวัสดีค่ะ วันนี้ PangTon Healthy Beauty นะคะ ก็มีตัวนี้ค่ะที่ใช้ดีนะคะ บอกต่อ My Favorite นะคะ ก็คือตัว Burnova Gel Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะคือช่วยในเรื่องของผู้ที่นะคะต้องการความชุ่มชื้นนะคะ คนที่ออกแดดนะคะก็จะมีพวกสารสกัด Aloe Vera Extract นะคะ มีใบบัวบกสกัดหรือ Centella Extract นะคะ มี Cucumber Extract ก็คือจากแตงกวาแล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันดีงามมากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่พวก ปราศจากพวกแอลกอฮอล์นะคะ ปราศจากพวกสารปรุงแต่งนะคะ หรือว่าพวกการบูรนะคะ พวกเมทัลนะคะ ไม่มีสีแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหอมค่ะ คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการความชุ่มชื้นของผิวหน้ามากๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำเลเซอร์มาหรือผิวแพ้ง่ายนะคะ ผู้ที่มีปัญหาต่อสิวก็สามารถใช้ได้ค่ะ ส่วนหลอดนะคะเขาก็จะมีอยู่ สอง ขนาดด้วยกัน ตัวนี้มี ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ที่แพลงต้อนใช้อยู่ แล้วก็มี เจ็ดสิบ กรัมนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ หกสิบห้า บาท กับประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่แหละค่ะ ก็สามารถที่ซื้อได้ใน วัตสันนะคะ หรือว่าในบูธหรือว่าในเซเว่นนะคะ ก็มีเพื่อนๆลองหามาใช้ดูนะคะสำหรับแพลงต้อนเนี่ยคือว่าใช้ดีมากเพราะว่าสีผิวมันไม่สม่ำเสมอนะคะ พอใช้เนี่ยคือมันเหมือนสีผิวมันค่อยๆปรับได้ดีขึ้นเนาะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ หลังจากที่ทา essence ทาเซรั่มเสร็จนะคะ เราก็โปะด้วยตัว Burnova Gel Plus นี่แหละค่ะ ช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ได้ดีเนาะทำให้ผิวเราเติมน้ำนะคะทำให้ผิวเราสุขภาพดีขึ้นเนาะเขาจะมีอยู่สามสีด้วยกันนะคะ เพื่อนๆก็จะมีสีเขียวที่ใช้อยู่ แล้วก็มีสีแดง เรื่องริ้วรอย สีฟ้า ใสแพลงต้อนช่วยเรื่องกระจ่างใส เดี๋ยวอีกสองอีกสองสีนะคะ เดี๋ยวแพลงต้อนจะรีวิวให้ดูใหม่เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ แต่ตัวนี้คือใช้แล้วดีจริงนะคะ ดีจริงถึงบอกต่อ คืออยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองใช้สิ่งดีๆเนาะ ราคาก็ไม่แพงสามารถแตะต้องได้ อันนี้ก็ใช้มาประมาณจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้ามันดีขึ้นนะคะทำให้เหมือนรอยที่มันเป็นจุดด่างขาวจุดที่มันสีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ย เหมือนมันค่อยๆปรับสภาพสีผิวได้ดีขึ้นนะคะ พวกสารสกัดต่างๆนะคะ มันก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็ใบบัวบกก็ช่วยเรื่องของการต้านอักเสบนะคะ แตงกวาก็ช่วยคุมชุ่มชื้น วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพลงต้อนด้วยนะคะ